สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Janesleepx คืนนี้นอนไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปนอนกันที่เลอกวาเดาะขุนเขาแห่งศรัทธาจังหวัดตากค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่พอสมควรนะคะ อาจจะเพราะเรามาหลังจากที่ฝนมันตกด้วยนะ ก็เลยจะค่อนข้างชุ่มฉ่ำ แล้วก็ไม่ร้อนเลยนะทุกคน บรรยากาศอะไรก็คือดีมาก ยืนเติมลิปนะคะ ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน หลังจากทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็กางเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวเดินขึ้นไปบนยอดเขานะคะ ทางที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะ ก็มีจุดที่ต้องมีการไต่เชือกด้วย ก็แนะนำว่าถ้าใครจะมาเนี่ยให้พกเพื่อนมาด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเตรียมเป็นถุงมือมาไว้สำหรับปีนป่ายอีกทีนึงนะ บรรยากาศบนยอดคือดีมาก อยากจะอยู่นานๆ แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามืดแล้วจะอันตราย นี่ข้าวเย็นของเรานะ กินกับเดอะแก๊งนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกตลอดทั้งคืนนะคะ เช้านี้เราเลยไม่ได้ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะ เออ มาจิบชายามเช้ากันหน่อยดีกว่า คู่นี้เขาแข่งกันจับกบนะคะ ใครจับได้เยอะกว่าจะเป็นผู้ชนะ
การทำอะไรอ่ะ
ขากลับคือฝนตกหนักมากนะทุกคน ทางก็คือลื่นมากเล่นเอาเราเกือบล้มไปหลายรอบเลย อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เราเก็บไว้ได้ก่อนที่ฝนจะเทลงมาอีกรอบนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ